วายโยครับ จากคณะวิทยาศาสตร์ ก่อนที่ผมจะแสดง ผมขอเท้าความก่อน ที่ผมมาเป็นตัวแทนคณะวิทยาศาสตร์นี้ได้ ก็เพราะคำถามคำถามหนึ่งครับ คำถามก็คือ ความรักสำหรับผม คืออะไร ผมตอบกับเพื่อนๆและพี่ประธานในคณะว่า ความรักของผมก็คือ รักโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆแค่นั้นแหละครับ ผมเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่ง ผมรู้จักความรักในมุมมองแบบนั้นของผม ผมก็เลยตอบไปแบบนั้น จริงๆแล้ว ผมไม่ได้ต่างจากทุกคนในคณะเลยครับ เพราะงั้น วันนี้ผมจะมาเล่นเพลง คนธรรมดาให้ทุกคนฟังนะครับ และผมอยากจะมอบเพลงเพลงนี้ ให้กับคนคนหนึ่ง ขอบคุณที่สนใจคนธรรมดาอย่างผมนะ ฟังเนื้อเพลงนี้ดีๆ ก็ เย็นนี้ไปกินข้าวกัน
อัดคลิปดิ
เออวะโทษที
เธอไม่ต้องก
กลัวไม่ต้องหวั่นไหว
เพราะว่ะ
ไม่ต้องเกรงใจเธอไม่ต้องกังวล สิ่งที่ฉันนั้นทุ่มเทให้กับเธอไม่เคยคิดอะไ
หมอป้า
ว่าไง
ร
คำตอบของน้องวายโยแค่นั้นน่ะ
โอ้
ไม่ได้ทำให้มันได้เป็นเดือนหรอกนะ
แค่อยากจะดูแลเธอเท่
ว่าไงนะ
วันที่ฉันคัดเลือกดาวเดือนคณะ
านั้น
พอน้องมันตอบคำถามเสร็จ
ไม่ได้ต้องการให้เธอมาสนใจ
มันก็มากระซิบข้างหูฉัน มันบอกว่าความรักสำหรับมันอ่ะ
ได้ใกล้ชิดได้เป็นห่วงอยู่เสมอ
ก็คือคนที่ฉันเพิ่งสัมภาษณ์ไปเมื่อตะกี้
แค่นี้ก็สุขใจ
แกจำได้ใช่ไหมว่าฉันอ่ะเรียกแกไปหน้าสแตนเพื่อเรียกเสียงกรี๊ดกร๊าดจากน้องคณะฉันในวันนั้นอ่ะ
แล้ว ไม่ได้หวังว่าเธอ จะก็มองคนธรรมดาไม่ได้คิดคว้าดาวที่
จำได้ครับ
น้องมันบอกว่ามันชอบแกนะ
อยู่บน ฟ้า
มันเข้าเรียนก็เพราะแก มันลงมาตรงนี้มันมาเป็นเดือนก็เพราะแก
แค่คน
ทุกอย่างอะเป็นเพราะแกหมดเลยเว้ย
เดินดิน คนธรรมดา ไม่มีราคาไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่
ความรักนี่มันมีพลังดีเนาะ
ผู้วิเศษอย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจ เท่านี้ที่พอจะให้ เธอ เธอไม่ต้องตอบแทนอะไรฉัน แค่บอกต่อกันในสิ่งที่ต้องการ คนคนนี้ไม่เคยเกี่ยงว่าเรื่องนั้น จะยากเย็นสักเพียง ไหน ไม่ได้หวังว่าเธอ จะก็มองคนธรรมดาไม่ได้คิดคว้าดาวที่อยู่บน ฟ้า แค่คนเดินดินคนธรรมดาไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใดไม่ใช่ผู้วิเศษอย่างใครๆมีแต่ตัวและหัวใจ เท่านี้ที่ให้เธอไปแล้ว แค่คนเดินดิน คนธรรมดา ไม่มีราคา ไม่มีคุณค่าใด ไม่ใช่ผู้วิเศษ อย่างใครๆ มีแต่ตัวและหัวใจเท่านี้ ที่พอจะให้เธอ
ค่ะก็